เป็นร้านเบเกอรี่ฝรั่งเศสโคตรลับที่แอบซ่อนตัวอยู่แถวเจริญกรุงทำขนมส่งให้กับคาเฟ่ชื่อดังกว่า 30 เจ้า ขนมทุกอย่างนะใช้เนยแท้จากฝรั่งเศส
ราคากิโลละเกือบพัน
คนรักเบเกอรี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพื่อนๆตอนนี้บิ๊กอยู่ตรงเจริญกรุง 57กำลังจะไปกินเบเกอรี่เจ้าดังจาก TikTok ตัวร้านจะอยู่ตรงสุดซอยโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยถึงแล้วกับร้าน honeymoonbox เป็นร้านที่นำส่งเบเกอรี่ให้กับคาเฟ่ชื่อดังกว่า 30 เจ้าพอมาถึงนะรับบัตรคิวเสร็จแล้วกดกริ่งสั่งขนมที่ร้านอาจจะมีเบเกอรี่ให้เลือกหลากหลายมากใครชอบแบบไหนนะลุยเลยที่ร้านใช้เนยจากแบรนด์อีซิกนี่ราคาน่าแรงมากกิโลละเกือบพันเป็นเนยแท้ที่เชฟระดับเทพเบเกอรี่เขาใช้กันเมนูที่เด็ดของร้านเขาตอนนี้ชิโอปังทำแค่ไม่เกิน100ชิ้นต่อวันเท่านั้นบิ๊กอยากจะบอกนะเป็นชิโอปังที่เพื่อนๆไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนแน่นอนมีคนขอซื้อสูตรเยอะมากนะแต่เจ้าของร้านไม่ขายตัวชิโอปังของเขาจะมีความกรอบนอกฉ่ำในตัวรสชาตินะหอมนุ่มเข้มข้นอร่อยครัวซองฝรั่งเศสก็ทีเด็ดเจ้าของร้านบอกนะเมนูนี้ขายแทบจะไม่ทันเลยและนี่ก็คือชีสเค้กหน้าไหม้ในตำนานเป็นชีสเค้กอร่อยที่สุดที่บิ๊กที่เคยกินมาคาเฟ่ดังๆนะล้วนสั่งจองออเดอร์แทบจะทำไม่ทันเลยตัวชีสเค้กหน้าไหม้นะจะมีอยู่4แบบไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดานะแบบพิสตาชิโอน้ำมะช็อกโกแลตนะและ mixed berry เมนูนี้ก็ขายดีไม่แพ้กันนั่นก็คือทาร์ตไข่จัมโบ้นั่นเองอยากจะบอกว่าตัวเนื้อคัสตาร์ดนะเข้มข้นผสมด้วยฝักวานิลาตาฮิเตียนตัวรสชาตินะหอมเข้มข้นเพราะว่าใช้วัตถุดิบชั้นดีจากฝรั่งเศสจะทานตอนร้อนหรือเย็นก็อร่อยใครชอบทาร์ตไข่แบบฉ่ำๆแบบนี้ต้องลองนี่คืออีกหนึ่งเมนูลับที่ต้องสั่งจองข้ามอาทิตย์เลยทีเดียวเป็นเมนูธรรมดานะที่อร่อยมากนั่นก็คือขนมปังกรอบนั่นเองเมนูนี้นะกินเพลินจนหยุดไม่ได้ที่ร้านอาจจะหั่นขนมปังให้บางที่สุดและทาเนยใส่ส่วนผสมต่างๆให้ทั่วหลังจากนั้นก็เอาไปอบพออบเสร็จนะก็ค่อยๆแพ็คทีละอันถ้าไหนแตกหรือไม่ได้มาตรฐานนะทิ้งอย่างเดียวตัวขนมปังกรอบจะมี4รสชาติไม่ว่าจะเป็นเนยน้ำตาลเนยกระเทียมพิสตาชิโอและ peanut butter ตัวขนมปังนะกรอบรสชาติอร่อยที่สำคัญใครจะสั่งอ่ะต้องล่วงหน้า1อาทิตย์นะเพราะออเดอร์เยอะมากจริงๆแทบทำไม่ทันเมนูนี้คุกกี้เนยสดจุดเด่นที่นี่นะคุณจะได้สัมผัสกับเนยแท้ซึ่งเป็นเนยพรีเมียมจากฝรั่งเศสซึ่งกิโลละเกือบ 1,000 คุกกี้ที่เนี่ยอบสดใหม่วันต่อวันตัวรสชาติไม่หวานมากนะมันเข้มข้นละมุนลิ้นใครสายคุกกี้นะห้ามพลาดเด็ดขาดถ้าใครมานะ walk in ได้จันทร์ถึงเสาร์ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นและวันอาทิตย์ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นร้านเบเกอรี่ลับๆคุณภาพเยี่ยมอย่าลืมมากินกันนะ